เอาเด้อเอาเอาคนแบตคนบัตร
เราติดบ่มันเนี่ย ติดแล้ววันนี้
มาวันวันดีแล้วพ่อ
<laughs>
ยกล้อยกล้อ
นี่ละบานนี่นะ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็พบพ้อกับเฮา เป็นมื้อที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่า ก็ ทางทีมงานก็ไปหาอยู่หากินแล้วล่ะแต่เพิ่นทละมานะ แต่บ่าวละม่อนก็มาแล้วล่ะฝนตก มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งแห้ง เดี๋ยวเฮาสิ นึ่งข้าวพาทีมงานนะนึ่งข้าวก่อน ตรงนี้ก็ สายเติบละแปดเก้าโมงกันละพี่น้องเอ้ย เข้ากับมาแต่หา ของอยู่ของกินก็ดีได้เพราะว่าฝนตก อ่าสิได้หานึ่งข้าวก่อน ฝนก็ตกหนักพี่น้องไอ้ช่วงนี้ก็ได้ ตกอยู่เรื่อยๆ ขั้นสามสี่มือมา ที่บ่าวละม่อนมาป่านะตกคู่มือพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่หากินกันยังดีได้เลย อาจสิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำ รอท่าทีมงานก่อน เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สิได้กลับลงบ้านพุ่นละพี่น้องเอ้ย ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วละที่เฮา ใช้ชีวิตอยู่ป่าก็ได้ ต้นแม่แตงโมเพิ่นไปหาหน่อไม้ไล่ นึ่งข้าวท่าจีหนูท่าพี่น้องไงหนูแต่เมื่อคืนนี่ละนี่ นายพันกองเพิ่นยิงมา ก็เลยนึ่งข้าวท่าทีมงาน ที่ลกคนหนูเอาขี้เท้าเชื่อลกง่ายได้พี่น้องไง แม่แตงโมเพิ่นก็มาละ ได้หลายบ่หนูไหมเนาะ
พ่อแกงแน่เต็มกระต้า
เต็มกระต้า
อืมย่าเบิร์ดไหมเชอมีบอลเชอร์
ไม้ไหลทั้งเม็ดเนาะ คือมีเอาชอบไป
มีได้ถือชอบฟัง
<laughs> เพราะแตงโมเลย
อายาแมว เอาละฝนตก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 โอ้ตำรวจถึงรอด
แตงโมเพิ่นใบหน่อไม้ไหลก็แกงน่าจะเป็นอาหารเช้ามาละหน่อไม้มื้อนี้ <laughs> เพราะไปหากินไม่ได้
เอาบ่อนได้เนาะ ฝนตกนี่ หารู้ไหมกับทางแลนทางยางยามจากมรมอนเอ้ยเดี๋ยวหน้าเดียวหลัง
ช่วงเราระแวงเนาะ
โอ้ย
ปั๊บฝนตกเนี่ยพี่เลอก็คือช้างหมด
รับฝนตกนะ แล้วก็คือมดโลด
ข้าวเฮาน่าจะสุกกันละ ข้าวนึ่งก็เหิงเติบแล้วนะ เดี๋ยวเฮาสิเท่าก่อนเพื่อแม่แตงโมเป็น ต้มหน่อไม้แกงบัดนี้ ข้าวกระลายเนาะ กินหมดบ่กระดอเนี่ย เข้าเรือติบจ้ะ โอ๊ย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  ไปรู้ไหมก็แล้วแล้วล่ะ สิได้ต้มต้มเลยบ่บัดนี้
ต้มเลยแหละมันล้างก็แล้วแต่ละล้าง
มาต้ม ทางมาดอนเพิ่นก็มาละ ได้เพิ่นมาดอนมานะ
บ่ได้หยัง
ได้แต่ฝน
อืม มีหยัง เสียงนกก็บ่มี <laughs> ฝนตกมันบ่ออก
นี่สิมา
ล้าง
ล้างหนูปิ้งก่อน
ไม่ได้ฝาง
ช่วงนี้ ขยับโตไม่ได้เลยอยู่แต่บ้อน <laughs> เฮ็ดแต่กินนี่ละพี่น้องเอ้ย
รอบนี้หาแนวกินบ่ได้เลยนะ
ปิ้งหนูก่อน
กินกะทินี่แหละ มันก็นอกต้องแก้มัน
เพิ่มมัดสบายเลย
เขาเบอร์นะคะที่น้อยตามไว้ เพราะว่าเรามีไม้ทุกขับเนื้อแก้วพอดี เนาะ
อยู่ป่าก็มีจะนางเด้อวะ
เอามาจะเฮิร์นไม่จะง่ายนี่นะ
โอ้โห เรื่องแน่น่า
เฮ็ดกินก็ลำบากแน่หน่อยนึง ไฟก็มีลุกซุ่มฟืนก็ได้ แม่แตงโมเพิ่นตำข้าวเบอร์ตำจะนางนี่เนาะ
แล้วได้เกี่ยวน้ำละ
แล้วล่ะ
ทะละตองอ่ะ
เกี่ยวอุ้มทุ่ม แต่แต่แซ่บอยู่ดอกแกงหน่อไม้ก็ได้ ปิ้งหนู ปิ้งหนูวาย
เดี๋ยวมันโดนหัดตาก็เลยเอ็ดยิ่งยิ่ง
อ๋อ บิเพชรโพดบอกกระดอนี่
คิดอ่อนได้
คิดอ่อนบ่
อืม
คือมีเอามาคิดทงนั่นซะ
ส่งเลอะหมดละจ้ะ
แม่นแล้วบ่
อืม
แกงหน่อไม้ใส่กระปูค่ายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่มันโน่เนาะ ทำหอยเจ้ย
จะบิดเหย้าเขาเอาไปใส่เนาะ
มีแถวนั้นแล้ว
ก็ได้หอยเชอร์กระโน่เลย
อืมไม่ได้หอย น้ำมันแห้งละ
ปิ้งหนูเขาก็สุกแล้วมั้ง ยัง ยังฟ้าทางนี้ ฝนก็มาเรื่อยๆเนาะ บ่มีเช้า โอ้
อืมน่ารักผ่านเลย
ได้ผ่านกองมาแล้วบาดนี้
โอ้โห
แบกมือใหม่แล้วบ่
ไปเลยได้ผ่าน มาแต่พลบ่ลืม
โอ้ยคนโลดห้าปีแท้โลด
ในผ่านในผ่านค้อนวันเป็นเด้
จัก เพราะหมู ถึงนานขึ้นโลด
ฝนตกวะ
นี่คือหมูนะ
ตาประจันนั่นน่ะ
แม่นบ่อนตัวเอาหน่อไม้นะ
เดินแฟนนี่แหละ ผ่านไปลัดเสาแต่บ่ายโมงกลางคืนพุ่นละแต่ตีตีหนึ่ง ได้แต่มาโบบมานะเนี่ย เอาสิแกงใส่ลูกไม้เฮามาละพอดีเลย มีหน่วยขมหน่วยหวานมาโบบกับ <laughs> แกงหน่อไม้เฮาก็ฟดแล้วล่ะ แม่แตงโมเพิ่นจะเซอร์มาโบบเลยบัดนี้
อืม
อืมตกละ
อืม อืม กายมอละ
เหลือหม้อละ
เรืออะไรละ
เดี๋ยวผมยอมเป็นยิกลง ปัญหาเนาะครับ ลมพัดใบมานี่
นี่จีกระปาดจีปลาแน่นี่ จีปลากัง
อืม เอา
มาโบบกระเปยแล้วนะ นี่มีกระปูแดงเอากระปูค่ายตาเงามันคือเดียวป่ะเนาะ ซิมมันก่อน
สองโตได้นี่
เอ้าก็มีสองโต
คักขนาดเลย
มาป่ากินแกงมาใหม่
เอ้า ไม่ใช่ก็กินได้
ธรรมดาแต่กินสัตว์ป่านะใช่บ่
กินตลอดก็ปากอ่ะ
เบ็ดแล้วเนาะมัน
เป็นเนื้ออาหารกัน
ทำกันในทุกคนเด้อแกงมันหน่อไม้เจอมาโบก
เบิ่ง อืม
มันว่ามันเถอะ เริ่มไม่เล่เฮ็ดขี้ง้อมเจนหานเด้
<laughs> สองหน่วยที่มึงมีพ่อ
อืม
ผมเอง เออปรับเป็นสีนอก
อืม
แกงเจอ
อ๋อ อันนี้ ขับทุกเนี่ยเจอแล้ว <laughs>
บกผมนั่น
อืม แต่ทำไม
ยังมีดอกหัวนะ
บกผม
อืม
จะเริ่มเป็นบกผมเนาะ
มันก็เลย
เฮ้ย
มาหาซื้อมาตามไปเลยเนาะ
อืม
หลังจากเราก็กินข้าวกินน้ำ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยทางในพาดเพิ่นก็นอนพักผ่อนเพิ่นไปแต่ตีหนึ่งพุ่นละ เฮากับบดอนก็สิหัน ตีนรถไว้ก่อนเพราะว่าเฮาก็ สิได้ลงบ้านพุ่นละมื้อนี้ลง เมื่อบ้าน แต่ถ้าบ่คนบ้านมาก่อน เฮาก็ซ่อมรถไว้ท่าก่อนบัดนี้ ซ่อมรถกันแล้วแล้วล่ะเฮา
สิบสามมันเมื่อที่
สิเก็บเครื่องเก็บของเมื่อละบัดนี้
อยู่โมยนี่ก็มีมาเข้านะ
นายพรานมีเมื่อบ่นายพราน นอนห่มผ้าอยู่ล่ะ
อยู่รถถ่าแล้วนอนถ่าแล้วหมูครับเมื่อกับแม่นได้เมื่อน้ำรถ
<laughs> เบิ่งแม่นายพรานนอนอยู่
นี่มัน
หมู่จะเมื่อล่ะนายพรานวันก็มาแล้วล่ะบัดนี้
เมื่อป้าตะพานแหละ
คนดีนอนนั่น
เป็นเรื่องนายพรานมานบ่
บ่มานไว้นอนห้อย
นี่ตะพานเออหูยังไงเบิ่งยก
มานแต่ผล
มานแต่พลเบิ่งกับมานแต่พลนี่เนาะเก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วนะ
ตาคือจีบตัวมวยเนี่ย
เหลือแต่เพิ่มพลังกินกาแฟแล้วแล้วก็สิได้อ้อเลยบัดนี้ สายเติมแล้วนี่เนาะสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วบ่
แม่นที่จองละ
สิบสองก็ได้
ประมาณนี้แหละ
พอเทิร์นอาจารย์
มืด
หกโมงเจ็ดโมงพี่จัก
อืมมันแน่
น้ำมองของหัวน้ำมอง
หกโมง
เดี๋ยวนี้นะใคร
สิบสองโมง
เฮ้ยข้าง สิบสองบ่ายโมงเลย
อันได้ <laughs> บ่ายโมงนะพี่น้องเอ้ย
ยังจิบยองอยู่โดดเหรอ
บ่ผิด เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านก่อน พี่น้องเอ้ยกลับบ้านเรา
นี่ ก็แควกแควกแควกเห็นล่างพรจุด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 มา แควกแควกเอ็มนั้นคือระบบเรา ซิกลูกปุ๋ยจุก จะม้วยแล้วนั่นเลย
ยำมันเอากาแฟ อ้าวไม่งอดมาตายเชิญกิน
มามาเชื่อพยางเหรอ
อืม
เดินทาง บัดนี้เราก็จะได้เดินทาง ลงเมื่อบ้านเพื่อลาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าเฮาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วล่ะ
อ่ายังยังคือไอโตนะ คุณละไอโตแล้วคุณละบอก เรียกไอโตแล้วก็
เฮาแล้วก็ดับเลยบัดนี้
เจอ
ช่วยเลยนึงแกงขึ้นบัดนี้
มาเอ้ยก้อนก้อนแบต
เอาลองวางดู
โอ้ติดบิติด
เป็นก้อนแบตนะนุไม่ได้ก่อนนี้รับลูก
เขาเอางั้น
เท้าดิ
คมหัวลงเออ
เท้าเด้อเอาเอาก้อนแบตก้อนบัต
เราติดบ่บัดนี้
ว้า
ติดแล้ววันนี้ น้ำเฮาเตาล่มมันก็เลยมันดับ เอาขัด ก็เดินทางมาฮอดหนองตู้เวลาพี่น้องกันน้ำก็ไหลแห้งรถเฮาก็ตายค่า นองเลยกินนี่ เดี๋ยวนี้ขึ้นได้แล้วล่ะ ซึ่งเป็นลีนก่อน น้ำเฮามัน อ่างลีนมัน
ให้มาให้ไปเทิงพุ่น
น้ำจะมีชวนอยู่ดอกเขานะแต่มันถามันสีขาวมันบอกขาวเลย
หมกขาวนะโอ้ย
อือหือ
น้ำทำให้โลน ปลาตัว เฮกัน
เลย
เป็น
เออนี่ใช่เนาะ
น้ำเฮา
ลีนหน่อยก่อนน้ำเฮาอีละ
ขาวทั้งพื้นบ่
ขาวมันนะ อันบอกขาวนะแต่ว่ามันอันนี้
จะนำ
มันเป็นหนามเลยลีนนี่มันป้นหนามลายเลยนี่นะ
อืม
อย่าเราลื่นล่ะ
อืม
มันแหวน เออชื่อยังไม่ก็มีคือแล้วจากนี้ มันไปชื่อนะโตนอะไร เหรียญทางข้างเราได้เอ้ย
ไปเลยทาง
รถไทยเฮาก็ยังมีปกติอยู่นะ ติด ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับพี่น้อง หาสิฮอดเทินอยู่บ่มื้อนี้ เป็นหัวหน้าโดนครับบัดนี้ มันเป็นขี้ดินทรายตอนนี้เพิ่มมา โคน ว้าว ขายแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ จำปงจำแก้นแห้งเลย เดี๋ยวพอคนวันชีว่างแผนวิ่นในบัดเนี่ย มีวิ่นกับมีขึ้น
เส้นเดียวได้มันเป็นคู่อยู่ได้
เฮ้ยเชฟบังนี่วัน เชฟบังนี่ไปเลย เชฟมันบอก
เชือกมันเป็นคู่อยู่ได้ ก็เอาเส้นเดียว วัด
เชฟเชฟเชฟนะ สิไปวิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย วิ่นก่อน เริ่มขึ้นแล้ว เต็กๆลงบ่วะ ก็นะเฮ้ย เดี๋ยวว่าไปทางนี้บ่เที่ยวทางนี้บ่
เอาเขียนมาหาพี่ เอาเออ
โอ้ยจะเลิกจะไปเลย
ก็เปิดรับเป็นน้องอ
อ่ามาห่อมันง่ายที่ครับ
พูดไปเลยแล้วมันเริ่ม
อ่าเมื่อมันแบบนี้นะ
เออเออไปเรื่อยรถ ไหนมันเออเออ
เออมันกายอ่ะ ยังนี้ฮะมันยังอยู่ เออ
มันที่ที่ทำเธอแม่ โตมันนะ โรโรนะนะ
ย่อตะกอน
มันนี่มันย้อนนี่ รถที่เยอะ
ยกคนแม่นะยกม่วง มันไหล
เข้าทางบ้านเลยไปเนี่ย
เออเรียบร้อย เนี่ย มันปากกันละไม้เจ้าเลยเนาะท่านเนาะ ตอนนั้น มือมอนกอดมันโลก
โอ้มันกระตับกับเชื่อไม้หั่นเอา
ก็เป็นได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
พัก
ฮะสิได้มือต่อละพี่น้อง
น้องได้เลยนะ คือปลาดุก
เออนี่
อีกตรงนั้น
เออ
ล่องนั้นแล้วกินเป็นแค่
ไปก็เลย
แม่แตงโมเป็นเห็นป่า ป่าตาม
ลูกน้อย
เส้นทางรถนี่ละ
อืม
ป่ากะลายอยู่ได้ทั้งปลาดุกปลาคอ เก็บป่าเมื่อนำทางพี่น้องเอ้ย ปลาดุก เปิดผลคือเก้าพี่น้องเอ้ย แดดที่พ่อฮอดชั่วโมงครึ้มฝนมาละ ช่วงนี้เฮาก็เดินทางมาก็หลายชั่วโมงเติบละ การมุ่งหน้าเฮาก็ต้องละบาดนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็ ประมาณสี่โมงพี่น้องเอ้ย แวะเอามาเด้อก่อน แวะเอามาเด้อกินเมงก่อนจังหน่อย นะมาเด้อก็โดกเติบพี่น้องเอ้ย ดก ขาลงคือสิพิฆาตเนาะ
มอนบ่
บอนที่เฮาซ้อมขาไปล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าพอชุด
ก็มีมีผลเนาะดอนนี้เนาะก็มีเปะไปเลยเนาะ
นะ ทั่วป่านะมีฝนนะ
อืม
รถปีนอีกแล้วมานี่
มากันวันดีแล้วบ่
<laughs>
รถอย่างยกล้อยกล้อก็ได้
ไป
งามแล้วมันมีหุ่นแล้วจำนี้นะได้ว่าเออได้อยู่เนาะ ยกล้อได้เยอะ
ฮะ รถเท่าก็ขึ้นละบัดนี้ รถเขาชาๆเพิ่นก็ยังอยู่พี่น้องไงนะฮะ เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งว่ารถเพิ่นเป็นเพิ่น ไป เป็นเพราะรถนะ
พาดกระเมิดดีกระแตะไล่กระซอด
ไปแล้วปะโทมก็รอนะ
เก้าเธอ
ว่าคิดว่าชูฮอดเฮิดแล้วบัดนี้ว่ะ
โอ้ก็รถบีชออยู่ห้องแล้วบัดนี้
ขาไปก็เจอขามาก็เจอเนาะ
อ่า
ตีนแตะตีนซอดรถกระสอนนะ
มาสินะกินไหมวะ
ฮะ
สินะ
ยืนที่ไหนยืนนี่
จะห้ามนี่
มาเลยแม่ไปชกรถ
เล่นเบาๆเลยได้
ห้ามได้บ้าบอย จังแม่นมันชอเนาะ
พากันหามที่รถ
ห้ามตีรถ
รถเฮาก็ขึ้นวิทย์แล้วล่ะเฮาจะได้เมื่อต่ออีบัดนี้ ทางทีมเขาวสอน เป็นใช่ไหม ก็ได้เมื่อก้อนเขาทีมเขาวสอนบัดนี้ นี่ละบาดนี้นะ
ทำมาไม่จาง
รถเฮาขึ้นได้แล้วบัดนี้ไปต่อปีนอยู่ บ้านกระต้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดกระต้องก็ปีนเลยรถก็ได้ หัวหน้าดอนครับเรียบเลยเนาะ เพิ่นเล็งแห้งโพด